สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ถือว่าเป็นคลิปที่มหัศจรรย์มากนะครับ เรารวมพลคนกลัวน้ำได้ <laughs> อันนี้เป็นสาวๆกันเลยอ่ะแนะนำตัวเองนิดนึงแนะนำตัวเองคนแรก
เอ่อป้าเอ๋ค่ะ
คุณป้าเอ๋ครับผม ส่วนอันนี้คุณจ้าเอ๋เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ แม่บีค่ะ
แม่บีครับ
วันนาค่ะ
คุณวรรณาครับ
พี่กันค่ะ
พี่การครับ
ตู่ค่ะ
เราจะไม่ยอมยืนกับป้า
คุณตู่ครับผมผมครูฤทธิ์นะครับ ผมในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเอ่อถ่ายทอดวิธีการเรียนว่ายน้ำสำหรับคนกลัวน้ำนะครับ อันนี้เราถ้าสมมุติว่ามี 10 คะแนนในระดับเลเวลที่กลัวน้ำเราถือว่าเราอยู่ในระดับอะไรครับ
แปด
ระดับ 8
ห้า
5
สิบค่ะ
10
ห้า
5
สิบ
10 จะบอกว่าคุณตูนนี่เป็นวันแรกนะครับ อันนี้วันแรก อันนี้เรียนมาแล้ว
First timer
1 2 3 4 นะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนที่มาเรียนวันแรกนิดนึงครับ ว่าก่อนหน้านี้เคยเรียนว่ายน้ำมาก่อนไหมครับ
เคยเรียนนานมากแล้วค่ะหลายปี
นานเมื่ออดีตการประมาณปีพุทธศักราช 2400
โอ้ นานนานแต่ว่าเรียนเรียนแบบเรียนเก้าครั้งแล้วก็แบบไม่
แล้วก็เลยเกิดการก้าวหน้า
ไม่กล้าไปไหนแล้วก็เลยเลิก
ก็เลยเลิกทำไมถึงเลิกอะครับ
แล้วก็เลยเลิก เพราะว่ามันมันหนึ่งเวลาเราไม่ได้ด้วยค่ะทำงานแล้วแล้วเราจองเรียนวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยต้องเลิกไป
อ๋อ มันมีการเรียนสามสิบไม่ได้แล้วเรียนวันธรรมดาอย่างเดียว
ใช่
อ๋อ ก็เลยต้องเลิกไป แล้วตอนนั้นเรียนไปถึงระดับไหนครับ ดำน้ำพุ่งจรวดหมุนแขนบิดหน้าหายใจ
เรียน บิดหน้าหายใจแต่ทำไม่ได้พอพอบิดแล้วจม
อ๋อพอบิดแล้วจม
ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าก็ดำน้ำเป็น ทุกวันนี้ยังดำน้ำเป็นไหมครับ
ไม่ติด
ไม่เป็นเหรอครับไหนลองก้มหน้าลงมาดูครับ ครูโดนหลอกนะครับ อย่างนี้ก็เรียกว่าดำน้ำเป็นนะครับ ถ้าเลเวลนี้เราถือว่าไม่กลัวน้ำนะครับทำไมถึงไม่กลัวน้ำอ่าอยู่บ้านดื่มน้ำกันไหมครับ ทุกคน ถ้าคนกลัวน้ำ.